พอเราได้ เกิด อารมณ์ที่เป็นกุศลเวลามาสวดมนต์เนี่ยนะมันจะรู้สึกถึงความว่างรู้สึกถึงความไม่วอกแวกแล้วก็มีกายนั่งคอตั้งหลังตรงนี้เป็นศูนย์กลางการรับรู้พอสวดมนต์ออกไปมันก็เหมือนกับแก้วเสียงของเราเนี่ยมีโฟกัสที่ถูกต้อง นะ แก้วเสียงของเราก็เป็นพลังส่วนหนึ่งเหมือนกัน ถ้าหากว่ามันได้สมดุลถ้าหากว่าเปล่งเสียงชัดถ้อยชัดคำนะ เต็มปากเต็มคำออกไป ถึงจุดหนึ่งคุณจะรู้สึกว่ามีพลังเกิดขึ้น ตรงคอ ถ้าเป็นตาม มุมมองแบบ พวกจักระก็มันก็จักระที่คอเนี่ยมันจะดีขึ้นมาเต็มขึ้นมามีพลังขึ้นมา ตอนนี้คุณจะรู้สึกว่า หัวโล่งตัวโล่ง แล้วก็มีกำลังวังชา เสียงก็มีส่วนส่วนช่วยนะให้ให้เกิดความรู้สึกตรงนี้เป็นส่วนประกอบ เป็นส่วนร่วม ที่จะทำให้เกิดสติในแบบที่ สัมผัสความว่างได้กว้างใหญ่ นะ อ่ะ คราวนี้ เราจะมาต่อด้วยการนั่งสมาธิ นะ ตอนนี้อะไรอะไรกำลังดีหมดแหละถ้าต่อยอดด้วยจิตแบบนี้นะ เอาจิตแบบนี้ไปต่อยอดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิหรือว่าเจริญสติทุกอย่างจะดีหมด วันนี้จะเปิดเสียงสติแบบไม่มีดนตรีนำ นะเอาแค่สิบสองนาทีแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรา มา เจริญสติกันต่อนะครับเอาจิตที่เป็นสมาธิแล้วเนี่ยพอมาเจริญสตินะมันจะเห็นกายใจเป็น รูปนามชัดมากแล้วก็ถ้าหากว่าคุณเจริญสติได้ถูกตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะปูทางไว้เนี่ย มันจะมีความเบาแบบหายไปเลยนะ ความรู้สึกในตัวตนอุปาทานอะไรทั้งหลายเนี่ยคือไม่ใช่ว่าร่างกายหรือว่าภาวะจิตใจของคุณหายเป็นอากาศธาตุแต่จะรู้สึกว่ามีความเบา แบบไม่ยึดมีความเบานะของจิตที่รู้แบบไม่มีบุคคล รู้แบบไม่มีตัวตนนะหายใจแบบไม่มีใครหายใจอยู่ นั่งแบบที่ไม่มีบุคคลเป็นผู้นั่งมีแต่กายนั่งอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเริ่ม ฟังเสียงสตินะการรับรู้นะครับ เรา รู้สึกถึง กายนั่งคอตั้งหลังตรงแบบนี้นะแล้วก็หายใจเป็นหลักนะครับเสียงสติให้มันเป็น background เฉยๆ นะ อ่ะ เมื่อกี้ผมลืม ผมลืมไปนิดนึงเดี๋ยวก่อนที่เราจะ นั่งสมาธินะครับ ขอช่วย เพื่อให้เป็นกำลังใจแก่กันและกันเพื่อให้เกิดการรับรู้ร่วมกันนะ คำถามง่ายๆเลยโพลนะครับคือว่า ตอนนี้ คุณรู้สึกว่างไหมนะ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวโพล โพลน่าจะขึ้นแล้วนะ ช่วยช่วยบอกด้วยว่า มันมีความว่างแบบไหนมีสี่ช้อยส์ให้เลือกถ้าหากว่า คุณ รู้สึกยังไงอยู่นะ แล้วตอบโพลไปนะครับก็จะได้ตอนนี้โพลโชว์แล้วนะ ก็จะได้มามีความรับรู้ร่วมกันแล้วก็จิตเนี่ยมันก็จะได้เชื่อมกันนะเป็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะว่าเรากำลังร่วมอยู่กับไอ้ความว่างแบบนี้พลังความว่างแบบนี้นะ ไม่จำเป็นต้องเอ่อตอบให้มันดีนะตอบตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆเอาตามตรง นะยังไงก็ตามเนี่ยพอ พอรู้อยู่ตามตรงเนี่ยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงอยู่แล้วเอามาแชร์กัน มันก็เป็นการเชื่อมใจเข้าหากันอยู่แล้วนะ ตอนนี้ผลออกมานะครับ คือ ที่บอกว่าว่างนิ่งแล้วก็คงที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มากที่สุดนะสามร้อยสามสิบเก้าคน ว่างนิ่งไม่คงที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ว่างสลับวุ่น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือรวมแล้วเนี่ย ไอ้ว่างนิ่งคงที่กับว่างไม่คงที่คือมีความรู้สึกถึงความว่างอย่างชัดเจนเนี่ยนะเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมกล่าวนะว่าน่าจะได้กันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ไม่ได้แล้วตอบตามจริงเนี่ยถือว่าคุณให้ความร่วมมือแล้วมันก็จะมาอยู่ใน เครือข่ายของความว่างนี้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำแอนิเมชันเป็นคลิปหนึ่งให้โดยเฉพาะเกี่ยวกับไอ้ ลำดับ คุณจะได้ไม่ลืมนะจะย้อนกลับมาดูก็ได้หรือว่าจะรอแอนิเมชันเดี๋ยวก็ จะมีตามมานะ อ่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการ มารู้จักพลังความว่างด้วยกันแล้วพลังความว่างนี้ถ้าคุณทำจนชำนาญแล้วครึ่งนาทีเท่านั้นแหละ ที่บอกสามนาทีเพราะว่า เผื่อให้คนที่ติดใจอยู่กับไอ้ภาวะใดภาวะหนึ่งนานๆนะแล้วเกิดความรู้สึกว่าอยากจะแช่อยู่กับตรงนั้น ไม่เกินสามนาที มันจะมีความว่างแบบนี้ขึ้นเสมอถ้าทำได้ครั้งแรกครั้งครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยครั้งต่อๆมาสอง สาม สี่มันจะยิ่งดีขึ้น จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราอาศัยคลื่นชีวะหรือว่าไอ้ภาวะทางกายเนี่ยที่มันมีความ มั่นคงอยู่เนี่ยนะมาเป็นตัวปรุงแต่งจิตนะครับ ถือเป็นการ warm up ก่อนนั่งสมาธิก่อนสวดมนต์ถือเป็นการที่เราปรับจิตปรับใจให้พร้อมแผ่เมตตาเพราะว่ามันจะรู้ทิศรู้ทางกว้างขวางขึ้นนะแทนที่จะแผ่เมตตาแบบไม่รู้ว่าเขาแผ่กันยังไงแผ่ไปทิศเบื้องหน้าเบื้องข้างเบื้องหลังหรือว่าสามร้อยหกสิบองศามันมีประสบการณ์ยังไงนะนะไม่ต้องรอถึงตรงนั้นเอาแค่มา อยู่กับ ความว่างนี้ได้เนี่ยความเครียดเนี่ยหายเลยนะฮะไอ้ที่ใครจะเครียดมาจากเรื่องอะไรก็ตามนะครับอ่ะคราวนี้เรามา ฟังเสียงสติกันนะ อย่าลืมนะครับ ขอตั้งหลังตรงเป็นหลักของสตินะแล้วสังเกตลมหายใจเข้าออกเป็นหลักนะครับให้เสียงเนี่ยเป็นแค่แบ็กกราวด์เฉยๆ